ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมสเปนกับทีมอังกฤษ ทีมสเปนในดวงชะตามีโครงสร้างเซอุสเท่ากับมฤตยู แปลว่า เน้นเกมรุก มีการระดมยิง อังคารเท่ากับฮาเดส แปลว่า เกมผิดพลาด ยากลำบาก เสียหาย ฮาเดสเท่ากับพฤหัส แปลว่า ขาดแคลนโชค ทีมอังกฤษ มีโครงสร้างมฤตยูเท่ากับเซอุส แปลว่า เน้นเกมรุก ระดมยิง อังคารเท่ากับแอดเมเติร์แปลว่า เกมมีอุปสรรคมาก ติดขัด เกมหนัก จันทร์เท่ากับพฤหัส แปลว่า มีโชคในเกม โดยเฉพาะครึ่งหลัง โครโนสเท่ากับมฤตยู แปลว่า มีความสูงส่งอย่าง ไม่คาดฝัน ภาพเกมที่น่าสนใจ สเปนเน้นเกมรุก แต่ค่อนข้างอับโชค อังกฤษ ดวงมีเงื่อนไข ถ้าเน้นเกมรุกเมื่อไหร่ มีจังหวะจะโคนหรือโชคเข้าข้างในครึ่งหลัง ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ อังกฤษ อาศัยพลังของพฤหัสช่วย มีสิทธิ์เฉือนชัยคว้าแชมป์